เออเพื่อนๆอยากจะปลูกก็ผมว่าก็ปลูกได้ เออแค่ดูคลิปผมเป็นแนวทางนะไม่อยากเอาเยี่ยงอย่างทั้งหมดผมไม่ใช่ผู้รอบรู้ แต่ผมว่าด้วยประสบการณ์เคยปลูกฝรั่งมาทั้งหมดสามครั้งละสามรอบ นันนิคมรอบหนึ่งที่บ่อทองหนึ่งรอบแล้วก็ที่น้ำตกเขาชะเมาอีกหนึ่งรอบคือรอบที่สาม ก็ใช้ประสบการณ์เก่าๆ เอ่อกล้วยก็ดีนะครับเพื่อนกล้วยน้ำว้าก็ดีถ้าเราปลูกวางยางก็ดีอย่างเงี้ยถ้าปลูกปลูกกล้วยน้ำว้านะได้ผลดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะมันห่างตั้งเจ็ดเมตร มันดีมากเพื่อนๆ ครับแล้วก็จะนำเสนอใน YouTube ตลาดโพช่องต่อไปนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็ ก็มีคำขวัญนะครับเพื่อนๆต้องขยันนะครับขยันแล้วก็อดทน เหนื่อยครับ ปลูกมาหนึ่งร้อยวันเนี่ยผมทำคนเดียวนะครับไม่ได้จ้างใครนะตั้งแต่เริ่มปลูกต้องดูแลมาต่างหนึ่งร้อยวัน หากจะจ้างคงต้องจ้างคนงานทำคือตอนห่อฝรั่งหลักเพื่อนๆคงจะห่อไม่ทันหรอก เพราะดูแล้วอาจจะไม่ทันแต่ก็จะลุ้นดูก่อนนะเพื่อนๆนะว่าจะทำได้จริงไหมเราจะทำได้ไหม เราใช้เวลา ผมเคยห่อวันหนึ่งก็ได้ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อยถุงคือใจเจ็ดร้อยลูกแล้วผมก็ทำมาแล้วที่พนัสนิคมนะ กับที่บ่อทองผมทำเคยห่อไปมานะ แต่ยังไม่เคยห่อได้ถึงวันละพันลูก <laughs> เคยทำได้เจ็ดร้อยเคยทำมาแล้วครับนับถุงห่อเลยครับเพื่อนๆห่อถุงแล้วก็ต้องเป๊กกระดาษกันร้อนนะเพื่อนๆนะ ครับไม่รู้จะเป็นยังไงนะเพราะ ผมก็ไม่เคยปลูกฝรั่งในหว่างยางแล้วก็เป็นดินเหนียวร่วนๆอย่างเงี้ยนะ ต้องดูแลน้ำเนี่ยน้ำในคลองมันจะมีทนนานหรือเปล่าเพราะสวนของผมรอบๆน่ะเขาปลูกทุเรียนกันหมดเพื่อนๆ ทุเรียนน่ะเป็นพืชที่ต้องใช้น้ำเยอะ ข้างๆสวนผมเขาปลูกร้อยไร่เพื่อนๆที่ก็ห้าร้อยแต่เขาปลูกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยไร่ทุเรียนหมอนทองเขานะนี่ครับน้ำก็แรงอย่างเงี้ยครับเราลดครั้งละสามสาย ก็ประมาณสิบกว่าชั่วโมงก็เสร็จเพื่อนๆคือเช้าเลยถึงกลางคืนนะครับผมจะเสร็จทำแต่ว่าทำคนเดียวมาตลอดนะเพื่อนๆผมว่าผมทำเพื่อต้องการเรียนรู้นะเพื่อนๆ ทำมากก็รู้มากนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็เอาความรู้ของเราไปสอนลูกน้องสอนคนงานของเราว่าควรทำอย่างนี้เพราะเราไม่รู้พื้นที่ตรงนั้นนะมันจะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆ เออครับลองลุ้นกันดูครับเพื่อนๆ แล้วก็จะพบกันในคลิปหน้าอีกในคราวที่มันได้ห่อลูกก็จะนำเสนอ ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับติดตามได้นะครับในช่อง YouTube ช่องตลาดโรงโป๊ะหรือพิมพ์ หรือพิมพ์ว่าปารภสุขเกษมก็ได้ครับเพื่อนๆจะมีห้าช่องแต่เป็นช่องย่อยนะเพื่อนๆช่องหลักคือช่องตลาดโรงโป๊ะหรือใน Facebook ก็ได้ครับ Facebook ลุงลบสะดวกขายใน Facebook เพจเกษตรในเมืองตลาดโรงโป๊ะ แล้วหรือจะพิมพ์ปารภสุขเกษมก็ได้ครับใน Facebook เพื่อนๆก็จะเห็น วิถี ทำลายของผมนะว่าแต่ละวันแต่ละครั้งทำอะไรผมมีอาชีพสองอย่างเพื่อนๆอยู่บางละมุงซอยหก ชลบุรีนะเปิดร้านโชห่วยครับขายบ่ายถึงเช้า แล้วก็ทำสวน ยางพารา กับ มาทำสวนใหม่คือสวน ฝรั่งกิมจูที่เขาชะเมาเพื่อนๆก็มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เพื่อนๆน่าจะเอา เกร็ดความรู้ของผมที่นำเสนอในวันนี้คลิปนี้เอาไปประยุกต์ใช้เพื่อนๆก็เอาไปใช้ได้โดยไม่มีลิขสิทธิ์ผมเตรียมใจให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้เอาไปวิเคราะห์กันดูนะครับ แล้วก็ ก็จะพบกัน นี่ครับเราก็จะพบกันใหม่ในครั้งคราวต่อไป มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องในการบรรยายก็ขออภัยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ใน YouTube หรือคอมเมนต์ใน Facebook ก็ได้ครับเพื่อนๆผมก็รับฟังรับตอบคอมเมนต์ตลอดเวลานะครับเพื่อน ครับ ตอนนี้หน้าแล้ง ตุลาก็แรงแล้ววันทำคลิปคือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปลูกฝรั่งวันยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เท่ากับปลูกฝรั่งมาหนึ่งร้อยวันก็ย้ำเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามให้เพื่อนๆว่าฝรั่งร้อยวัน บางต้นห่อได้ จริงๆมีดอกมีได้ทุกต้นมีทุกต้นมีดอกหมดแต่ความไซส์ความโตของต้นเราต้องเลือกว่าควรจะห่อหรือไม่ห่อ เพื่อนๆก็มองในภาพนะ ทุกต้นมีดอกเหมือนกันหมดดอกดกลูกเล็ก ลูกปลายก้อยถึงนิ้วโป้เลยครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้ถ่ายใกล้ๆให้ดูนะถ่ายไกลๆ เพราะว่าช่วงนั้นเวลาถ่ายมันห้าโมงจะหกโมงแล้วมันยังงานไม่เสร็จกลัวงานจะไม่เสร็จวันนั้นรดน้ำถึงกลางคืนพอดีว่าเป็นคืนที่วันช่วงออกพรรษามันเป็นเดือนหงายเพื่อนๆเราก็ทำได้ถึงกลางคืนอยู่ถึงเที่ยงเดือนหงายมากเพื่อนๆหงายมองเห็นมองเห็นมดเลยครับ <laughs> เชื่อผมหรือเปล่าที่ไร่เนี่ยมองเห็นมดเลยครับมันเดินเพราะว่ามันมันเป็นลูกเนินนะเพื่อนๆมองพื้นที่อย่างนี้อาจจะมองว่าเหมือนราบเรียบแต่เป็นเนินเพื่อนๆมันจะเป็นเนินเนินอยู่นะครับ อ่ะ ครับ เป็นไงครับสวยงามเนาะ เออผมรู้สึกจะไม่ถ่ายน้ำคลิปในชายคลองให้ดูมั้งผมคงจะรีบนะ มันจะมีคลองใหญ่ผมก็เอ่อพูดไปบรรยายไปยังไม่ได้เห็นว่ามันมีคลองอาจจะ อาจจะผมข้ามไปหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะเพื่อนๆเอาละครับเพราะว่า ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆแค่นี้ อ่ะ โอ้ยพูดมากก็เจ็บคอแล้วเพื่อนๆผมอะ
เบียร์ลีโอสองขวด ส่วนใหญ่มี ลูก
ครับ เอ่อครับผมแล้วก็ คงจะมีแค่นี้นะเพื่อนๆแล้วก็จะพบกันในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ
ห้าวัน แล้วก็ เริ่มไปปลูก สี่ถึงห้าวันเพื่อนๆ ก็เก็บขายได้ ครับ เพื่อนๆ คือฝรั่ง เพื่อนๆชุดนี้มีห้าร้อยยี่สิบต้น ตายหนึ่งต้นเพื่อน ฝากความหวังในคลิปหน้าครับ ถึงแท็ก ชอบใจดีใจครับผม
ร้อยสามสิบบาทครับ
จบ เพื่อนๆ ของวันที่ยี่สิบเก้าตุลาครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับ
ขอรดน้ำ
ไม่เป็นไรน้องนับแล้วนะครับมันไม่พลาดหรอกเดี๋ยวผมจะบอกถ้าเกิดพลาด
เพื่อน
ครับ
ถึงนี้ครับ ห้าวัน ยี่สิบหกตุลาคมครับเพื่อน
ครับผม
สามสิบ ตุลาก็ หนึ่งร้อยวัน ครับได้ผลเป็นที่น่าพอใจเพื่อนๆฝรั่ง ส่วนใหญ่มี ลูก ปลายก้อยกับขั้วมือครับ
ครับแล้วก็พบกันในคลิปต่อต่อไปนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืม
การพักผ่อน
ถ้าเห็นว่ามันมีสาระบ้างก็กดติดตามจะได้มีคลิปต่อต่อไป
บอก
และผมเห็นว่ามีคนติดตามผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป
แล้วก็จะ
ในครั้งต่อต่อไปได้อีกนะครับเพื่อนๆเอา
เพื่อน ครับ
ในคลิปนี้มีความยาวผมว่ามันก็หกนาทีเจ็ดนาทีมั้งที่ผมทำอยู่คือไม่ทำยาวๆเหมือนสมัยก่อน
ฝรั่ง มีห้าร้อย
สมัยก่อนจะทำคลิปยาวๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้ไม่ต้องยาวแล้วครับทำสักไม่เกินสิบนาทีก็น่าจะพอครับก็
แล้วพบกันในคลิปหน้า
ก็คงใกล้จะอำลากันแล้วนะครับผม
ชอบใจ
เมื่อยขาแล้วครับเดินมาก็จะเมื่อยขาแล้วครับตอนนี้
รับดีเพื่อน
<laughs> ครับ ครับนี่ครับคือการเห็นไหมให้การให้น้ำคือใช้น้ำแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราจะให้น้ำแบบนี้
เดี๋ยวน้ำตก
ครับ
ที่น้ำตกเขาชะเมานะครับ
ก็คงแค่นี้ครับแล้วพบกันในคลิป
งานที่สร้าง
หน้า มีการให้น้ำนะเพื่อนๆเราจะให้น้ำด้วยสายอย่างนี้นะเราคิดว่าการให้น้ำแบบเนี้ย ให้แล้วรู้สึกว่ามันดีนะเพื่อน เพื่อนๆดูสิเราก็จะเห็นต้นมันว่าต้นมันเป็นยังไง ดอกมันมีเท่าไหร่ลูกห่อได้เท่าไหร่มันมีโรคอะไรไหมแล้วก็มือหยิบใบดูบ้างหยิบต้นดูบ้างจับโคนดูบ้างพลิกดูดินว่ามีปุ๋ยไหมอะไรเงี้ยต่างๆเพื่อนๆครับ